ขออภัยนะครับหนึ่งวิธีที่มันจะเป๊ะได้ก็คือ ตุยตุยมาตุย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 มาตุยติ้วติ้วลุยตุยสิดุยดุยมาตุยสิดิวดิวมาตุยสิดิวดิวมาตุยตุยมาตุยตุยตุยโตมาตุยตุยสิลิวติ้วมาตุยติ้วมาตุยตมมาเป็นติวสิดิวตอมมาปีตุยติ้วติ้วใจมาปีนตุยติ้วติ้วกำตุสตูดูโดมาเป็นตุสตูรูโกมาเป็นตุสตีริกามาเป็นตุสตูรูกุมาเป็นตุสตีลิกามาเป็นตุสโตตุใจมาเป็นตุสกำกำกามาเป็นตุสไกไกกาคนตุสโต
Ten hours later.
มาสดิติติวน้ำตุสตุสโตมาเป็นสดิติติวดิวมาดิวดอมาดนดอเดงดาอ้าฮ่ามาเป็นดนดอเดงดอยเอ้ยมาดนดอดนดอยสะดอยตอมมาดนดอแดงแดงดามาดนสตุยมาดนดอสติวมาดนดอดอยดอยดามาดนดอเลน เหนื่อยเหนื่อยเนาะ